Yet I cannot watch the common folk suffer. I will have order! To cleanse the land and defend our safe harbor. That was the first contract in Liyue.
สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอรีวิวตัวของ Zhongli นะครับ เทพหินนักขุดแร่ เทพไร้ตัง เทพสุดหล่อ เทพเจ้าแห่งการดราม่า <laughs> นะครับ ก็คือทุกคนน่าจะพอรู้อยู่ว่าตอนนี้ดราม่าเรื่องของ Zhongli มันเป็นอะไรที่ หนักมากนะ ไม่ว่าจะในกลุ่มของไทยหรือจะเป็นของฝรั่งหรือของจีน มันมีดราม่าเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า Zhongli มันเก่งไม่สมจะเป็น 5 ดาว นะครับวิดีโอนี้คือเป็นรีวิวไม่ได้มาสอนเล่นนะ เป็นรีวิวอันแรกเลย ก็จะพูดถึงตัวของ Zhongli แล้วก็ตัวของ Xinyan ด้วยละกัน ผมขอสรุปก่อนเลยละกันนะครับ ต้นคลิป ว่าในมุมมองของผมเนี่ย Zhongli ถ้าเกิดว่ามีกลุ่มดาวครบ 6 ดาว เป็นตัวที่เก่งระดับกลางๆของ 5 ดาวนะครับ ถ้าเทียบกับ 5 ดาวตัวอื่นที่มีกลุ่มดาวเท่ากันนะครับ เก่งระดับกลางๆ คือไม่ได้แย่เลยโอเค แล้วถ้ามี 2 กลุ่มดาวเนี่ย ก็จะเก่งประมาณ 5 ดาว ระดับล่างๆนะครับ ที่มี 2 ดาวเหมือนกัน ส่วน ถ้าไม่มีกลุ่มดาวเลยเนี่ย ความเก่งอยู่ประมาณระดับ 4 ดาวกลางๆ เท่านั้นเอง ที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่าความจริงแล้วตัวของ Zhongli มันเก่ง แต่ความเก่งของมันถูก ย้ายไปไว้ที่กลุ่มดาวเยอะมาก นะครับ นี่คือสาเหตุที่ผมพูดแบบนี้ ตัวมันถ้ามีกลุ่มดาวครบมันเก่ง แต่มันไปอยู่ที่กลุ่มดาว มันไม่เหมือนตัวละครตัวอื่น หลาย ๆ ตัวนะ เดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดละกัน แต่สรุปก็คือว่า ถ้าถามว่าควรจะกดหาไหม หนึ่งดูก่อนเลยว่า คุณต้องการตัวแบกทีมหรือเปล่า คุณต้องการความเก่งจาก Zhongli หรือเปล่า ถ้าสิ่งที่คุณต้องการคือ คุณมองที่ใจของ Zhongli คุณมองที่หน้าตาของ Zhongli คุณไม่ได้มองที่เงินในกระเป๋าหรือ damage ที่ทำได้นะครับ คุณไม่ได้มองที่ตัวเลข คุณมองที่ใจกับหน้าตา เท่านั้นคุณอวยนะ กดได้เลยไม่ต้องซีเรียส เพราะเกมนี้จริงๆมันก็ไม่ได้มี PVP นะ ถ้าไม่ได้คิดจะ หาตัวแบกมาลงอบิดอะไรประมาณเนี้ย กดไปเลยไม่ต้องซีเรียสครับ มีความสุขก็กดได้เลยนะ ผมเองก็เป็น คนอวยคนหนึ่งแล้วกัน <laughs> นะครับ ก็กดเพราะอวยนั่นแหละ แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าต้องการตัวที่เก่งในด้าน gameplay มาแบกทีม ต้องดูว่ากดได้ถึง2ดาวไหม เพราะว่านั่นคือจุดที่ Zhongli เริ่มจะมีประโยชน์ ในระดับ5ดาวนะครับ ถ้าไม่ถึงแล้วก็ข้ามดีกว่าครับผมเก็บไว้กดตัวอื่นดีกว่า แล้วถ้าเป็นปาวานเป็นเวลกดถึง6ดาวได้ อันนั้นก็ไม่มีปัญหาตัวของ Zhongli 6ดาวก็ถือว่าเก่งนะครับ นี่คือสรุป รีวิวสั้นๆนะครับ ถ้าใครขี้เกียจฟังต่อก็ก่อนจะปิดก็ฝากกดไลค์แล้วกัน แต่โอเคใครอยากจะฟังผมพูดหรือเรียกว่าบ่น <laughs> ต่อก็ได้นะครับ ผมจะมาอธิบายรายละเอียดละกันสาเหตุที่ผมรีวิวแบบนี้ ผมอยากให้ดูตรงนี้ก่อนว่า ทุกตัวในเกมนี้ มันมีกลุ่มดาวหมด แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วเวลาเราได้ตัวละครมาตัวแรกโดยไม่มีกลุ่มดาวเนี่ย gameplay มันควรจะสมบูรณ์ คือในความคิดของผมตัวละครชุดแรกๆที่ออกมาเนี่ย เหมือนความเก่งมันอยู่ที่ประมาณ 80% ตอนเริ่ม แล้วพอเราได้กลุ่มดาวเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มขึ้นจน 100% แต่ตัวของ Zhongli กับ Xinyan เนี่ยเหมือนเขาให้มาแค่ประมาณ 50% เท่านั้นในตอนที่ไม่มีกลุ่มดาว ผมขอยกตัวอย่าง อย่างเวนตี้แล้วกัน ตัว limit ตัวแรกสุด จุดเด่นของเวนตี้เนี่ยคือเรื่องไม้ตายที่รวบศัตรูได้ ซึ่งตรงนี้ไม่จำเป็นต้องมีกลุ่มดาวนะครับ แล้วพรสวรรค์อันที่ 4 ที่ช่วยเรื่องการฟื้นพลังงานก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งซึ่งไม่ได้อยู่ที่กลุ่มดาว คราวนี้กลุ่มดาวของเวนตี้เนี่ย หลักๆแล้วมันคือทำให้ damage อะไรต่างๆ skill อะไรต่างๆมันแรงขึ้น แต่ในด้านของ gameplay ในด้านจุดเด่นของเวนตี้เนี่ย ต่อให้เราไม่มีกลุ่มดาวมันก็มีอยู่แล้วนั่นคือการรวบศัตรู ต่อให้ไม่มีกลุ่มดาวก็ใช้ได้แต่เมื่อมีกลุ่มดาวก็เก่งขึ้นนี่คือกลุ่มดาวที่ผมมองว่ามันโอเค นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นตัวละครที่ออกแบบในด้านของ gameplay ได้สวยงามที่สุดตัวละครก็น่ารักนะแต่ด้าน gameplay นี่คือผมนับถือ คนที่ออกแบบมากเลย เพราะว่า Noelle คือตัวละครที่เอาเรื่องของ การใส่เกราะ การ heal แล้วก็การโจมตีปกติ3อย่างนี้มารวมกันแล้ว combo กันได้ดีเล่นแล้วรู้สึกว่ามันสนุกมากมันไปด้วยกันคือถ้าเป็นเรื่องของการใส่เกราะกับ heal เนี่ย มันก็จะทำได้ง่ายก็คือมันอย่างดิโอน่า skill หนึ่งใส่เกราะ skill หนึ่ง heal มันง่ายใช่ไหมแต่พอมันมีเรื่องของการโจมตีปกติเข้ามาด้วยเนี่ย ปกติแล้วมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากที่จะเอามาใส่ในตัว support แต่สิ่งที่เขาทำก็คืออะไร หนึ่งคือ skill เกราะนะครับเมื่อใส่เกราะแล้วโจมตีธรรมดามีโอกาสที่จะ heal คราวนี้เรามีเกราะกับ heal แต่โจมตีธรรมดามันเบาใช่ไหมเรารู้สึกว่าถ้ามันเบามันก็เล่นไม่สนุก เขาก็เลยเพิ่มไม้ตายขึ้นมาซึ่งทำให้เราสามารถโจมตีแรงขึ้น โดยมันแรงขึ้นตามพลังป้องกันเพราะฉะนั้นถ้าเราบิ้วพลังป้องกันเราได้ทั้งในส่วนของเกราะที่หนาการ heal ที่แรง แล้วก็การโจมตีธรรมดาที่แรงตอนกดไม้ตาย และเมื่อเราโจมตีธรรมดาบ่อยๆนะครับ มันก็จะลด cooldown ของ skill เกราะลงด้วย นั่นหมายความว่าทั้ง 3 อย่างนี้มัน synergy คือมัน combo มันไปด้วยกันดีมากๆ แล้วทั้งหมดที่ผมพูดมาทั้ง 3 อย่างเนี่ยโนเอลทำได้ดีหมดเลย โดยที่ไม่ต้องมีกลุ่มดาวด้วยซ้ำคราวนี้กลุ่มดาวของโนเอลสิ่งที่เพิ่มขึ้นมา อันแรกคือทำให้ heal ได้บ่อยขึ้นก็คือ heal ดีขึ้นนะครับ อันที่ 2 ก็ทำให้ชาร์จโจมตีแรงขึ้นแล้วก็ลดพลังงาน คือการชาร์จโจมตีเนี่ยมันทำให้เกิดการ heal ได้บ่อย เพราะว่าจำนวนฮิตมันเร็วนะครับ ก็เหมือนเสริมความสามารถด้านการ heal แล้วก็ damage นิดนึง อันที่ 4 ก็เพิ่ม damage นิดนึง แต่ว่าเวลาที่โล่มันหมดเวลาเนี่ย มันจะทำ damage ธาตุหิน ซึ่งถ้าศัตรูติดธาตุอยู่ มันจะตกผลึก ก็คือเราสามารถไปเก็บเป็นโล่อีกครั้งหนึ่งได้ ก็เพิ่มความสามารถด้านโล่ อันสุดท้ายก็ทำให้การโจมตีธรรมดาแรงขึ้น แล้วก็ระยะเวลานานขึ้น คือ gameplay ยังเหมือนเดิม เราใส่เกราะแล้วเราก็ตีธรรมดา gameplay ของโนเอลมีแค่นี้ ทั้งตอนไม่มีกลุ่มดาวและมีกลุ่มดาว แต่ว่าตอนมีกลุ่มดาว มันเก่งขึ้นตัวเลขอะไรมันมากขึ้น แต่ gameplay ยังเหมือนเดิม นี่คือกลุ่มดาวที่ผมมองว่าดีมากนะครับ คราวนี้ผมมาขอพูดถึง Xinyan ก่อน Xinyan นะครับ กลุ่มดาวอันที่ 2 เป็นอะไรที่ผมขอบอกว่าน่ารังเกียจมากเลยสำหรับตัว miHoYo ทำไมมันทำอะไรได้ 2 อย่างนะครับ 1 ก็คือทำให้ความเสียหายกายภาพของท่าไม้ตาย ซึ่งเป็นส่วนที่แรงมากๆ 366%เนี่ยติด critical ทุกครั้ง คือมัน boost damage ของท่าไม้ตายแรงมาก ซึ่งตรงนี้อย่างเดียวเนี่ยผมไม่เท่าไหร่ แต่มันยังทำอีกอย่างหนึ่งได้ ซึ่งก็คือเวลากดไม้ตายแล้วมันจะสร้างโล่เลเวล3ทันที คือการสร้างโล่เลเวล3ตอนกดไม้ตาย มันหมายความว่า ถ้าเรากดสร้างโล่ธรรมดา มันจะอยู่ 12 วิ แล้วมี cooldown 18 วิ คือมันจะมี 6 วินาทีที่โล่จะหายนะครับ แต่พอเรามีกลุ่มดาววันนี้เราสามารถใส่โล่ได้หลังจากที่ระยะเวลา 12 วิมันหมด ก็คือเราสามารถใส่โล่ได้ตลอด แน่นอนว่าที่พูดมาเนี่ยทั้งสองอันนี้คือ 2ความสามารถนี้คือมันดีมากๆ แล้วมันมาอยู่ในกลุ่มดาวเดียวกัน นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรากด Xinyan ได้โดยที่ไม่มีกลุ่มดาวที่2เนี่ย ความสามารถของ Xinyan จะหายไปเยอะมากทั้งในเรื่องของ damage และในเรื่องของระยะเวลาโล่นะครับ ส่วนตัวนะผมคิดว่าความสามารถที่สร้างโล่ตอนกดไม้ตายเนี่ย มันควรจะมาอยู่ในพรสวรรค์อันนี้นะครับ คือมันควรจะเป็นพรสวรรค์ติดตัว ไม่ใช่เป็นกลุ่มดาวนะครับไอ้เรื่อง ulti ติดคีเนี่ยเป็นกลุ่มดาวได้ผมรับได้ แต่เรื่องการใส่โล่ได้นานขึ้น ซึ่งมันควรจะเป็นจุดเด่นของ Xinyan เพราะว่า Xinyan เป็นตัว support เน้นโล่อะไรเงี้ย มันควรจะอยู่ในกลุ่มดาวตั้งแต่แรกพูดผิดนะครับควรจะอยู่ในพรสวรรค์ตั้งแต่แรกขอโทษที แล้วยังมีอีกอันนึงก็คือว่า Xinyan เนี่ยเป็นตัวที่แนวทางมันสเปะสปะคือยังไง เรื่องของการใส่โล่ โล่จะหนาตามพลังป้องกันนะครับ ขณะที่ท่าไม้ตายอะไรต่างๆแรงตามพลังโจมตี นี่คือ2ทางแล้ว คราวนี้ ตอนกลุ่มดาวอันที่2เนี่ย มันทำให้ไม้ตายติดคีตลอดก็คือเราไม่จำเป็นต้องบิวอัตราคีก็ได้ เราเน้นแค่ damage คีก็พอในกรณีที่เราจะเอาตัว Xinyan มาเป็น support คือแค่มากดไม้ตายกับใส่โล่ไม่เน้นตีธรรมดาแต่กลุ่มดาววันแรก ก็บอกว่า เมื่อตัว Xinyan โจมตีติด critical ความเร็วในการโจมตีปกติและชาร์จโจมตีจะเพิ่มขึ้นหมายความว่าตัวของ Xinyan เนี่ยตอนนี้มี3อย่างแล้ว1คือใส่โล่ที่หนาตามป้องกัน 2 ไม้ตายเป็นตัว burst damage support ที่แรงตามพลังโจมตี 3 มาอีกอันหนึ่งก็คือ สายโจมตีธรรมดาที่ต้องเน้นโอกาสคิอันนึงบอกให้มีโอกาสคิเพื่อโจมตีธรรมดาอีกอันนึงบอกว่าไม่ต้องมีโอกาสคิเน้น damage คิไปเลยเพื่อไม่ตาย ตรงนี้มันเริ่มจะเป็น2แนวทางที่มันขัดกันละทั้งในด้านของ gameplay แล้วก็ด้านของ ค่าพลังที่ต้องใช้นะครับ อันที่4ไม่มีปัญหาอันที่4ก็คือทำให้ศัตรูโดน damage กายภาพแรงขึ้น อันที่6ลดการใช้พลังกายในการชาร์จโจมตีแล้วก็เวลาชาร์จโจมตี เอาพลังป้องกัน 50% มาบวก damage ก็คืออาจจะคล้ายๆของโนเอลแต่ก็คือว่ากลุ่มดาว1กับ6เนี่ย มันมาเน้นเรื่องของ การชาร์จโจมตี ซึ่งถามว่าตัวของ Xinyan เนี่ย มันมีอะไรที่ combo กับการชาร์จโจมตีหรือโจมตีธรรมดาเหมือนโนเอลไหมโนเอลเวลาใส่โล่และเราตีธรรมดาชาร์จโจมตีมัน heal แต่ของ Xinyan มีไหมคำตอบคือไม่มีมันมีแค่ในส่วนของ เวลาที่มีโล่เพิ่ม damage กายภาพที่ทำได้ 15% แต่ มันก็ใช้กับไม้ตายก็ได้มันไม่จำเป็นต้องแบบเป็นโจมตีธรรมดาคือมันน้อยเกินไป ความดึงดูดในการให้เล่นสายโจมตีธรรมดาหรือชาร์จโจมตีเนี่ยมันน้อยเกินไป แล้ว Xinyan ยังไงมันก็ไม่สามารถทำ damage สู้ตัวแบบ เลเซอร์หรือเครื่องชิงตัวที่เน้น damage กายภาพจริงๆเอาแม้แต่ตัวของเซียงหลิงที่มีหอกคาร์ฟสีขาวเนี่ย ก็ทำได้ดีกว่า Xinyan เพราะฉะนั้นตัวของ Xinyan เนี่ยมันไม่เหมาะจะมาตีธรรมดาหรือชาร์จโจมตีแต่เขายัดกลุ่มดาว ที่อัน1กับ6เนี่ย มาให้เหมือนมาฝืนนะครับทั้งที่กลุ่มดาว2กับ4มันได้ในเรื่องของการ support เต็มที่แล้วนะครับคือมุมมองของผมก็คือเขาควรจะให้กลุ่มดาวเนี่ย เป็นในทางเสริมด้านการ support ในที่นี้ก็คือเรื่องของโล่กับเป็น damage burst จากไม้ตายเขาควรจะสนับสนุนด้านนี้ให้เต็มที่ไปเลยไม่ใช่มาพยายาม สร้างอีกทางหนึ่งที่ต่อให้เอาไปเล่นต่อให้มีกลุ่มดาวครบมันก็ไม่ work ผมยกตัวอย่างนะถ้าเป็นผมผมจะออกแบบยังไง อย่างแรกผมจะเอาเรื่องของการสร้างโล่เลเวล3เนี่ยมาอยู่ในพรสวรรค์อันที่4จากนั้นผมเอาพรสวรรค์อันที่4ก็คือเวลามีโล่แล้วทำ damage กายภาพได้เพิ่มขึ้นเนี่ย ไปไว้ในกลุ่มดาววันที่ 1 แล้วก็เปลี่ยนไอ้ตรงนี้ ที่เวลาโจมตีติดคิแล้วมีความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวละครที่มีโล่ของ Xinyan โจมตีธรรมดาหรือชาร์จโจมตีเร็วขึ้น ก็คือเอามา combo กับไอพรสวรรค์อันเนี้ยอันนี้แรงขึ้นใช่ไหม ก็ให้มันทั้งแรงขึ้นแล้วก็โจมตีเร็วขึ้น หรือจะลบอันนี้ออกไปเลยก็ได้นะครับ แต่ ให้มันมีแนวทางที่ชัดเจนว่ามันจะเป็น support ส่วนไม้ตายสุดท้ายเนี่ยถ้าเป็นผม ผมก็คือจะให้ ในส่วนของเงื่อนไขการทำโล่เลเวล3ที่ปกติแล้วมัน 3 ตัว พอมีพรสวรรค์อันแรกมันจะเหลือถูกโจมตีศัตรู2ตัวได้โล่เลเวล3เปลี่ยนให้มันเหลือแค่โดนตัวเดียวก็พอ เพราะว่าเวลาเราไปเล่นจริงๆเนี่ยต่อให้เราเจอศัตรูมากกว่า 1 ตัวก็ตามบางครั้งมันยืนกระจายกัน เราใส่โล่เลเวล3ยาก แล้วยิ่งถ้าเป็นบอสอย่างชาย บอสธาตุอะไรต่างๆ ที่มันมีตัวเดียวเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ Xinyan เนี่ยจะสามารถสร้างโล่เลเวล3ได้ เพราะศัตรูมีแค่ตัวเดียว นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มดาวที่ 6 เนี่ย ซึ่งมันก็สามารถโกงได้โดยที่ไม่ควรจะเปลี่ยน gameplay เนี่ย ก็แค่ทำให้โล่ของ Xinyan สามารถสร้างเลเวล3ได้เมื่อโจมตีศัตรูถูกแค่ 1 ตัว แค่นั้นเองนะครับ มันก็เสริมความสามารถด้านการ support ได้เต็มที่ทำให้ตัวของ Xinyan มีแนวทางที่ชัดเจน ไม่ใช่กระจายแบบในปัจจุบันว่าสรุปแล้วจะ support หรือ damage หลัก แล้วก็ทำได้ไม่สุดสักทางนะครับผม โอเค นี่คือตัวของ Xinyan คือถ้าให้รีวิวของ Xinyan ก็คือ ถ้าจะใช้จริงๆ แนะนำว่า ควรเปิดให้ได้กลุ่มดาวที่ 2 เพราะว่ามันโกงมาก มันโกงยิ่งกว่ากลุ่มดาวที่ 6 อีกนะครับ โอเค คราวนี้กลับมาที่ตัวของ Zhongli ตัวของ Zhongli เนี่ยเป็น 5 ดาวที่ออกแบบมาหลักๆเป็น support ได้ 2 ทางหนึ่งก็คือ damage ธาตุหิน เพราะว่าค่าพลังหลักของ Zhongli เวลาเราอัปเกรดเนี่ยเราเลื่อนขั้น มันบวก damage หินนะครับ แล้ว skill E ที่สร้างเสาเนี่ยก็คือเราวางเสาทำ damage เป็นธาตุหินเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ตายที่ทำธาตุหินอย่างรุนแรงพร้อมกับ stun เพราะฉะนั้น ผมมองว่าแนวทาง support หลักๆของ Zhongli ก็คือ วางเสาทำ damage เรื่อยๆ แล้วก็สลับมาเปลี่ยนไม้ตาย คือไม่ต้องอยู่ในสนามบ่อย เพราะว่าตัว Zhongli โจมตีธรรมดามันเบานึกออกไหมเราแค่สลับมากด skill แล้วก็เปลี่ยนออก นี่คือแนวทางที่ผมมองว่าเขาอยากให้มันเป็น คราวนี้ ตอนกลุ่มดาวเป็นศูนย์เนี่ยสิ่งที่ Zhongli ทำได้ก็คือ damage ธาตุหินซึ่งน้อยมาก จาก skill E ต้องยอมรับว่ามันน้อยนะครับ มันเบา แล้วก็การใส่เกราะที่ค่อนข้างหนา แล้วก็ระยะเวลานาน กับ การทำ damage แล้วก็ stun ศัตรู แต่ Zhongli heal ไม่ได้ คราวนี้ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ว่า ถ้าทีมของเรามี 4 ตัว สมมุติเราจะไปลงอบิสนะครับ 2 ตัวแรกอาจจะเป็นตัว damage ตัวที่3เนี่ยจะเป็นตัวที่เอามา combo กับ2ตัวแรกหรือเป็นตัวทำลายโล่ศัตรูเวลาเจอพวกฟาตุย คราวนี้ตัวของ Zhongli เราไม่สามารถใช้เป็นตัวทำลายโล่ได้คือมันทำลายโล่ธาตุหินได้ก็จริงแต่โล่ธาตุหินเนี่ยใช้ระเบิดของคีก็ได้ใช้ overload ก็ได้ใช้ตัวดาบใหญ่ธาตุอะไรก็ได้ในการทำลายได้เพราะฉะนั้นธาตุหินตอนนี้เองก็มีปัญหาเรื่องของการความสามารถในการทำลายโล่ที่ค่อนข้างแย่นะครับคราวนี้ตัวของ Zhongli เมื่อเอามาทำลายโล่ของพวกฟาตุยไม่ได้ ถ้าเรามาเป็น support เนี่ย เราจะขาด heal คือถ้าเอามาเป็นตัวที่4นะครับโดยที่ไม่มีกลุ่มดาวที่6เนี่ย มันจะขาดความสามารถในการ heal ของทีมไป คราวนี้เมื่อทีมไม่มี heal เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะผ่าน Abyss ทั้ง3ห้องได้เพราะว่าศัตรูเราเจอศัตรู3ห้องคือมันสู้นานแล้วต่อให้มีโล่เนี่ย มันก็มีโอกาสสูงที่โล่จะแตกแล้วเราก็โดน damage พอโดนไปเรื่อยๆถึงจุดนึงมันก็ตายเพราะฉะนั้น ใน Abyss เนี่ยการมี heal ยังไงก็สำคัญกว่าโล่ผมไม่ได้บอกว่าโล่ไม่ดีแต่ยังไงการมี heal มันปลอดภัยกว่าแน่นอนถ้าคุณจะบอกว่าถ้าเล่น Zhongli เลือด 35,000 40,000 โล่โคตรหนาเลยคือผมจะบอกว่าถ้าของปูขนาดนั้นเนี่ย นะครับผมเอาตัวของ Noelle มาใช้ผมรู้สึกปลอดภัยกว่าเพราะว่าโล่ก็หนา heal ก็แรงนะครับยังไงก็ปลอดภัยกว่าหรือไม่ก็ตัวอย่างเบนเน็ต ตัวของซิงชิวตัวของ บาบาร่าอะไรจีนอะไรอย่างนี้คือมันยังมีตัวที่ของเท่ากันแล้วเอามาใช้แทน Zhongli ได้แล้วรู้สึกว่ามันเป็น support ที่ปลอดภัยกว่าตัวของ Zhongli นะครับปลอดภัยกว่าจะเอา Zhongli มาใช้อันนี้คือในกลุ่มดาวที่0นะครับย้ำอีกที เพราะว่า สิ่งที่ Zhongli ควรจะมีตั้งแต่แรกคือเรื่องของการ heal ในกลุ่มดาวที่6เนี่ย มันควรจะอยู่ในพรสวรรค์ อันที่4นะครับพรสวรรค์อันที่4เนี่ยควรจะเป็นพรสวรรค์อันที่1ส่วนพรสวรรค์อันที่1เนี่ย ลบทิ้งไปก็ได้ <laughs> ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ คืออย่างน้อยนะ ความสามารถในการ heal ตอนกลุ่มดาวที่6นี่คือ 40% ของความเสียหายที่โดนใช่ไหมผมคิดว่าอย่างน้อยสัก 20% เนี่ย มันควรจะมาอยู่ในพรสวรรค์ นะครับแล้วพอได้กลุ่มดาวอันที่6เนี่ยก็ให้มันเพิ่มจาก20เป็น 40% ก็ได้ นะครับอย่างน้อยตัวของ Zhongli ควรจะมี heal ใน ตอนกลุ่มดาวศูนย์อยู่แล้วเพื่อที่สามารถเอาไปใช้เป็น support ที่พึ่งพาได้อย่างแท้จริงนี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการฟื้นพลังงานนะเอาแค่เรื่องของการ heal เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นพอ Zhongli ไม่มี heal ตอน C0 เนี่ยการเอาไปใช้เป็น support จริงๆมันยาก นะครับยังไง heal ก็สำคัญกว่าโล่นะครับผมปลอดภัยกว่าใช้คำว่าปลอดภัยกว่าแล้วกัน โอเคคราวนี้มาอีกเรื่องหนึ่งก็คือกลุ่มดาวอันที่1ซึ่งมันน่าเกลียดมากสำหรับ miHoYo ก็คือ ตัวของ Zhongli เนี่ยถ้าเราไม่มีกลุ่มดาวเลยการวางเสาได้อันเดียวเนี่ย damage มันเบาผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ damage มันเบาเพราะว่ามันออกแบบมาให้เราสามารถให้มันทำ damage ได้ดีเมื่อเราวางได้3อัน แล้วศัตรูโดน damage จาก3อันเรื่อยๆนั่นคือจุดที่ผมมองว่าเขาตั้งจงใจสร้างมา damage มันจะโอเค เมื่อเราวางได้ครบ3อันคราวนี้เราวางได้แค่อันเดียวเราจำเป็นต้องมีตัว ละครหลักหรือหนิงกวงมามันกลายเป็นว่า Zhongli ที่เป็นตัว sup เนี่ยต้องหาตัว sup อีกตัวหนึ่งกลายเป็น ตัว sup ที่ต้องการตัว sup เพื่อมาทำให้ตัว sup สามารถ sup ได้ <laughs> เป็นซิงเกิลใหม่ของ Genshin โนวาอะไรประมาณนี้นะมันเป็นอะไรที่ตลกอ่ะแล้วนี่คือเทพหินนะครับ คือขนาดตัวละครหลักยังวางโอ่งได้3อันทำไมเทพหินถึงไม่สามารถวางเสา3อันได้ด้วยตัวของมันเองทั้งๆที่ต่อให้วางได้3อันมันก็ยังถือว่าแค่ในระดับโอเคไม่ได้โกงไม่ได้ broken อะไรเลย เขากลับให้มันวางได้แค่อันเดียวแล้วก็เอามาใส่กลุ่มดาวอันหนึ่งนะครับสำหรับผมกลุ่มดาวอันแรกคือความน่าเกลียด Zhongli ควรจะวางเสาได้3อันด้วยตัวของมันเองแต่แรกนะครับ แล้วกลุ่มดาวอันแรกเนี่ย ก็อาจจะเอาไอพรสวรรค์อันนี้ไปโยนก็ได้นะถึงผมจะมองว่ามันไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ก็เถอะนะครับหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นความสามารถอย่างอื่นอย่างเช่นทำให้ ระยะของการสั่นสะเทือนของเสากว้างขึ้น 30% อะไรประมาณนี้ก็ได้มันก็เล่นได้ง่ายขึ้นอ่ะคือมันควรจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับกลุ่มดาวแรกคือน่าเกลียดส่วนกลุ่มดาวที่2คือผมโอเคกับความสามารถตรงนี้แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า Zhongli ถ้าไม่มีกลุ่มดาวอันที่1กับ2เนี่ยมันได้แค่ระดับ4ดาวเพราะกลุ่มดาวอันที่2ทำให้เมื่อเราใช้ไม่ตาย มันจะเป็นการสร้างโล่เหมือนเรากด skill E ค้างทันที ทำให้ตัวของ Zhongli สร้างโล่ได้ต่อเนื่องขึ้นแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องมากด E ค้างแล้ว เพราะว่าการไล่ E เนี่ย ตอนอาค้างเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับผมมันมีตอนไล่แล้วก็แอนิเมชันหลังการไล่ที่นานแต่จริงๆผมลืมบอกไป ถ้าเราเห็นมือมันสว่างเมื่อไหร่นะเรากระโดดหรือ dash ได้นะครับมันจะช่วยประหยัดเวลาเรื่องแอนิเมชันได้นิดหนึ่งอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกัน นั่นแหละก็คือตัวของ Zhongli จะเก่งขึ้นเยอะมากเมื่อมีกลุ่มดาวที่2นะครับนี่คือจุดที่ผมมองว่า Zhongli เริ่มใช้ได้นะครับ กลุ่มดาวที่4ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก นะครับเรื่องระยะที่กว้างขึ้น 20% ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะมันค่อนข้างกว้างอยู่แล้ว แล้วก็ เอฟเฟกต์เป็นหินนานขึ้นก็ถือว่าดีโอเคมันก็เป็นกลุ่มดาวที่โกงแต่ว่ามันก็5ดาวผมรับได้ gameplay ยังเหมือนเดิมเนี่ยแต่อันที่6กับอันที่1ที่มันส่งผลต่อ gameplay อย่างรุนแรง มันรุนแรงเกินไปมันไม่ควรจะเป็นกลุ่มดาว โอเค นี่คือที่พูดทั้งหมดเกี่ยวกับ Zhongli คราวนี้จากที่ผมพูด Zhongli กับ Xinyan ไปมันแสดงให้เห็นว่าอะไร มันแสดงให้เห็นว่าตอนนี้miHoYo ตัวละครใหม่ๆที่ออกมาเนี่ย ความสามารถมันน้อยเมื่อไม่มีกลุ่มดาว มันได้แค่ประมาณครึ่งหนึ่งเหมือนเป็นคนพิการ นะครับ มันไม่เหมือนตัวละครช่วงแรกๆที่ตัว 5 ดาวต่อให้ไม่มีกลุ่มดาวก็สามารถใช้ได้ แล้วจุดประสงค์ของเขาคืออะไร คือเงิน เมื่อเรามีกลุ่มดาวจนครบตัวละครมันเก่ง แต่เมื่อไม่มีกลุ่มดาวตัวละครมันอ่อน เขาต้องการให้คนเติมเยอะ เปิดหากลุ่มดาวเยอะ เพื่อให้ตัวละครที่เขาได้มามันเก่ง เขาต้องการเงิน คราวนี้ผลที่ตามมาก็คือคนซวยคืออะไร คือสายฟรีหรือสายเติมนิดหน่อย คนที่ไม่สามารถกดจนได้กลุ่มดาวเต็ม คนที่สามารถกด 5 ดาวได้แค่ประมาณ 0 ดาวหรือแค่ดาวเดียว รวมถึงเหล่าวิวทั้งหลาย ก็เหมือนถูกกึ่งบังคับว่า คุณก็ต้องจ่ายตังค์ คุณต้องเวลให้สุดอ่ะ คุณต้องปลดกลุ่มดาวให้เต็มอ่ะ คุณถึงจะได้ตัวละครที่สมบูรณ์ แบบสมบูรณ์ในด้าน gameplay อ่ะไม่ใช่แค่สมบูรณ์ในด้านตัวเลขอ่ะ นะครับ สรุปก็คือที่เขาทำแบบนี้เหมือนเขาต้องการเงินบังคับให้คนต้องกดเงิน เขารู้ว่า Zhongli คนมันไฮเขารู้ว่า trailer มันสุดยอด เขารู้ว่าคนรอ Zhongli มันหล่อมันเท่ เขาก็เลยใช้โอกาสนี้ในการสร้างโอกาสหาเงิน นะครับ ที่พูดมาเนี่ยคือจะสื่อให้เห็นถึงตรงนี้ว่านี่เป็นการกระทำที่น่าเกลียดของตัว dev ตัวผู้พัฒนา ถ้าเราเทียบกับตัวละครแรก ๆ ก็คือเรารู้สึกว่ามันไม่หนักขนาดนี้ กลุ่มดาวทำให้เก่งขึ้น แต่มันไม่หนักขนาดนี้ คุณกดได้เวนตี้ดาวเดียวคุณใช้ได้ คุณได้คีย์ดาวเดียว ผมมีคีย์ดาวเดียวผมใช้ได้ คุณมีชายดาวเดียว คุณก็ใช้ได้ เพราะ gameplay มันสมบูรณ์ในตัวของมันเอง กลุ่มดาวทำให้มันเก่งขึ้น นะครับ จีนไม่มีดาวก็เล่นได้เก่งอยู่แล้วนะครับดิโอน่าตัวอะไรแทบทุกตัวในเกม หลาย ๆ ตัวซิงชิวอะตัว top อย่าง ซิงชิวดิโอน่าเบนเน็ตฟิตพวกนี้ไม่มีกลุ่มดาวก็เล่นได้หน้าที่มันสมบูรณ์ในตัวของมันเองแล้ว ไม่เหมือนตัวของ Xinyan กับ Zhongli ที่หนักมากๆ ถ้าไม่มีกลุ่มดาว และเดี๋ยวพอมีเซียวมาอายากะมา กันยูมานะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนก็รอตัวละครพวกนี้ คุณก็อาจเจอปัญหาแบบนี้ นั่นก็คือว่าถ้าคุณ กลุ่มดาวน้อย ตัวละครของคุณไม่เก่ง ไม่เก่งแบบ ไม่เก่งเท่าที่มันควรจะเป็น นะครับ โอเคก็สำหรับพอดแคสต์ อันนี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่วิดีโอเป็นพอดแคสต์อันนี้ก็ขอจบเนื้อหาที่ตรงนี้แล้วกันเนาะ ไม่สรุปอะไรนะ เพราะว่าตอนแรกก็สรุปไปแล้วนะครับ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกัน ย้ำอีกทีนะ เล่นเกมเล่นให้สนุกนะ ถ้าเราอวยเราชอบก็กดหาไปนะครับ แต่ทั้งหมดที่พูดไปก็คือเพื่อป้องกันการได้ตัวละครที่ไม่สมบูรณ์ จากการกดตัวละครโดยไม่มีกลุ่มดาว แบบไม่สมบูรณ์มากๆ คือเรียกว่าตัวละครพิการในอนาคตแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพอ miHoYo มันให้ทำแบบสำรวจก็ช่วยกันตอบแบบสำรวจแบบจริงจัง นะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ